เคยสั่งประกอบคอมพิวเตอร์กันไหมครับ ไอความรู้สึกที่เราเลือกได้เองเลยว่าจะขอแรมเพิ่ม
อ่าใช่ค่ะ หรือว่าขอการ์ดจอแรงๆ อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ ขอฮาร์ดดิสก์เยอะๆ เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากในยุคนี้ แต่รู้ไหมครับว่าโมเดลการสั่งของตามใจลูกค้าหรือ made to order ในโลกคอมพิวเตอร์แบบนี้เนี่ย มันมีจุดเริ่มต้นมาจากความคิดของเด็กหนุ่มอายุ 19 ที่ทำธุรกิจอยู่ในหอพักมหาวิทยาลัย
ซึ่งเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือไมเคิล เดลผู้ก่อตั้ง Dell Technologies นั่นเองค่ะ เรื่องราวของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ตำนานสร้างตัวธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือกรณีศึกษาชั้นยอดเลยของการมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า จากเด็กมัธยมที่หาเงินล้านได้ด้วยวิธีคิดที่ไม่เหมือนใคร เขาปฏิวัติวงการคอมพิวเตอร์ด้วยโมเดลตัดคนกลางได้ยังไง และที่สำคัญที่สุดคือ เขากลับมาผงาดอีกครั้งด้วยการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วงการไอทีได้ยังไง บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องคอมพิวเตอร์สำนักงานน่าเบื่อๆนะครับแต่เป็นเรื่องของอัจฉริยะทางธุรกิจล้วนๆ
น่าสนใจมากค่ะ มาเริ่มแกะรอยความคิดของเขากันเลยดีกว่า
สัญชาตญาณพ่อค้าของไมเคิล เดลนี่ใช้แววมาตั้งแต่เด็กเลยครับ เขาเกิดปี 1965 ที่เท็กซัส ตอนอายุ 12 เนี่ย เขาชอบสะสมสแตมป์แต่แทนที่จะเก็บอย่างเดียว เขากลับคิดวิธีทำเงินจากมัน โดยการจัดประมูลสแตมป์ทางไปรษณีย์หาเงินได้ถึง 2,000 เหรียญ
โห 2,000 เหรียญสำหรับเด็กอายุ 12 ในยุคนั้นนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ
แต่นั่นอาจจะยังเป็นแค่พรสวรรค์นะคะ จุดที่แสดงให้เห็นถึงวิธีคิดที่เป็นระบบและแตกต่างจากคนอื่นจริง ๆ เนี่ย คือตอนที่เขาอายุ 16
ถูกต้องครับ ตอนนั้นเขาไปทำงานพิเศษช่วงปิดเทอม เป็นเซลล์ขายสมาชิกหนังสือพิมพ์ Houston Post ซึ่งงานแบบนี้ปกติแล้วก็ต้องเดินไล่เคาะประตูตามบ้านไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เป็นงานที่ต้องอาศัยความอึดความน่าจะเป็นล้วนๆ
ใช่ค่ะ
แต่เดลมองว่าวิธีนี้มันไม่มีประสิทธิภาพเอาซะเลย
ใช่เลยครับ เขาเลยไม่ทำแบบนั้น
น่าสนใจครับ คือเขามองเห็นแล้วว่าวิธีการเดิมๆมันมีต้นทุนค่าเสียโอกาสสูงเกินไป
ถูกต้องทั้งเวลาและแรงงานที่เสียไปกับการคุยกับคนที่ไม่ใช่ลูกค้าเป้าหมาย หรือคนที่ไม่มีแนวโน้มจะซื้อเลย
ใช่เลย เขาเลยเริ่มจากการตั้งคำถามง่ายๆว่า ใครกันแน่ที่มีแนวโน้มจะสมัครสมาชิกหนังสือพิมพ์ใหม่มากที่สุด แล้วเขาก็ตอบคำถามนั้นด้วยตัวเองว่าน่าจะเป็นกลุ่มคู่แต่งงานใหม่กับกลุ่มคนที่เพิ่งย้ายบ้าน
อ๋อ เพราะคนกลุ่มนี้เพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่ในชุมชนใหม่ๆ สุดยอดตรงที่ว่านี่คือวิธีคิดแบบ Data driven เลยนะคะ คือเอาข้อมูลมาตัดสินใจไม่ได้เดาสุ่ม
แถมยังทำในยุคที่คอมพิวเตอร์ยังไม่แพร่หลายอีกต่างหาก
ๆ ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ใช้แค่สัญชาตญาณ แต่เขาพยายามหาข้อมูลจริง ๆ มาสนับสนุนสมมุติฐานของตัวเอง
แล้ววิธีหาข้อมูลของเขาก็แสบมากครับ เขาไปที่ว่าการอำเภอเลย
ฮะ ไปที่ว่าการอำเภอเลยเหรอคะ
ครับ เพื่อขอรายชื่อคนที่เพิ่งจดทะเบียนสมรส แล้วก็ไปหาข้อมูลคนที่เพิ่งยื่นขอกู้สินเชื่อบ้าน
อ๋อ ก็คือกลุ่มคนที่เพิ่งย้ายบ้านนั่นเอง
ใช่เลยครับ พอได้รายชื่อมา เขาก็ส่งจดหมายเสนอขายที่ออกแบบมาโดยเฉพาะไปให้คนกลุ่มนี้โดยตรงเลย
โห ไม่ต้องเสียเวลาเดินเคาะประตูแม้แต่บ้านเดียว
ถูกต้องครับ
เป็นการทำ direct marketing ที่คมกริบมากในยุคนั้นเลย ผลลัพธ์ที่ได้คงจะแตกต่างจากเซลล์คนอื่นแบบฟ้ากับเหวเลยนะคะ
คนละเรื่องเลยครับ ปีเดียวนะครับ เขาทำเงินได้ 18,000 เหรียญ มากกว่าเงินเดือนครูที่โรงเรียนซะอีก
โอ้โห
แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือ เขาเอาเงินสดก้อนนั้นไปซื้อรถ BMW ขับไปโรงเรียน
เจ๋งมากค่ะ
ทำให้เห็นเลยว่าเด็กคนนี้มีหัวการค้าและมองหาทางลัดที่ฉลาดกว่าคนอื่นเสมอ
จากเรื่องนี้เราจะเห็นวิธีคิดที่เป็นรากฐานสำคัญของเขาเลยนะคะ คือการตั้งคำถามกับระบบเดิมๆ แล้วหาทางที่มีประสิทธิภาพกว่ามาแก้ปัญหา ซึ่งมันจะกลายเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจที่เขาสร้างขึ้นในเวลาต่อมา
และมันก็ถูกนำมาใช้อย่างเต็มรูปแบบตอนที่เขาเข้ามหาวิทยาลัยเท็กซัสครับพ่อแม่อยากให้เขาเรียนหมอ
ค่ะ
แต่ตัวเขาเองกลับไม่ได้สนใจเลย สิ่งที่เขาทำคือหมกตัวอยู่กับการซื้อคอมพิวเตอร์ IBM มาถอดประกอบเล่นในหอพัก
และการถอดเข้าถอดออกครั้งนั้น ก็นำไปสู่การค้นพบที่เปลี่ยนโลกไปเลย
ใช่ครับเขาพบความจริงที่น่าตกใจว่าต้นทุนชิ้นส่วนทั้งหมดของคอมพิวเตอร์ IBM เครื่องหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 600 เหรียญเท่านั้น
แต่ราคาที่วางขายตามร้านค้าทั่วไปมันสูงถึง 3,000 เหรียญ
ใช่ครับ
ส่วนต่าง 2,400 เหรียญหายไปไหนหมดคะ
นั่นนะสิครับ ซึ่งในยุคนั้นมันคือมาตรฐานของอุตสาหกรรมเลยนะ ไม่มีใครตั้งคำถามกับมัน
แต่เดลกลับมองเห็นว่ามาตรฐานนี้แหละคือช่องโหว่ทางธุรกิจขนาดมหึมา
นี่แหละครับคือคำถามที่จุดประกายไอเดียให้เขา เขาพบว่าส่วนต่างกำไรมหาศาลนั้น มันหายไปกับสิ่งที่เรียกว่าพ่อค้าคนกลาง
อ๋อ ที่รับของต่อกันมาเป็นทอดๆ แล้วและละทอดก็บวกกำไรของตัวเองเข้าไป
ถูกต้องครับ จนราคาสุดท้ายมันพุ่งไปขนาดนั้น
และตรงนี้เองคือจุดกำเนิดของโมเดลธุรกิจที่เรียกว่า the direct model ซึ่งหลักการของมันไม่ใช่แค่การขายของให้ถูกลงนะคะ แต่มันคือการปฏิวัติโครงสร้าง supply chain ทั้งหมด
ด้วยการตัดร้านค้าปลีกและคนกลางทั้งหมดออกไป
ใช่ค่ะ แล้วขายตรงกับผู้บริโภคเลย
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ มันเป็นยังไงครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ คอมพิวเตอร์ยี่ห้ออื่นในยุคนั้นเปรียบเหมือนร้านข้าวแกง
ร้านข้าวแกง
ใช่ค่ะ คือมีของสำเร็จรูปตักใส่ถาดวางไว้ แล้วลูกค้าไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรมากนัก ต้องกินตามที่ร้านมี แต่โมเดลของเดลเนียนร้านอาหารตามสั่ง
อ๋อ คือลูกค้าสามารถโทรมาสั่งได้เลยว่าอยากได้อะไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ อยากได้แรมเท่าไหร่ อยากได้ฮาร์ดดิสก์ความจุเท่าไหร่ โรงงานก็จะประกอบให้สดๆ ตามออเดอร์แล้วส่งตรงถึงบ้านเลย
เป็นการให้อำนาจกับลูกค้าอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
เขาเลยเริ่มต้นก่อตั้งบริษัทชื่อ PCs Limited ขึ้นในหอพักของตัวเองเลย
และที่สำคัญกว่าการขายถูกหรือการให้อิสระลูกค้า คือการปฏิวัติเรื่องกระแสเงินสดและสินค้าคงคลังเลยนะคะ
ยังไงครับ
ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Compaq หรือ IBM ต้องผลิตคอมพิวเตอร์เก็บไว้ในสต็อกเป็นเดือนๆ
โดยเดาว่าลูกค้าจะอยากได้สเปคแบบไหน
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นคือต้นทุนจมมหาศาล แต่เดลไม่ต้องมีสต็อกเลย เขาได้เงินจากลูกค้าก่อนแล้วค่อยสั่งชิ้นส่วนมาประกอบ
จริงด้วย
นี่คือความได้เปรียบทางการเงินที่คู่แข่งตามไม่ทันเลยค่ะ
จริงด้วยครับ ธุรกิจของเขาก็เลยโตเร็วมาก มีเรื่องเล่าขำๆว่าเขาต้องเอาเงินสดที่ขายได้ไปซ่อนไว้ในอ่างอาบน้ำ
เพราะกลัวรูเมทจะมาเห็นแล้วคะ
ใช่ครับ
นึกภาพตามเลยค่ะ คือธุรกิจมันโตเร็วจนระบบธนาคารปกติก็ตามไม่ทัน เป็นปัญหาของคนรวยที่น่าอิจฉาจริง
เร็วมากครับ ขายดีจนเขาตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยตอนอยู่ปีหนึ่ง
ๆ แน่นอนว่าพ่อแม่ต้องเป็นห่วงมากแน่
บินด่วนมาหาเลยครับ ด้วยความเป็นห่วงว่าลูกชายกำลังจะทำอะไรพลาดไปหรือเปล่า
ๆแล้วเขาอธิบายกับพ่อแม่ยังไงล่ะคะ เจอสถานการณ์แบบนี้เข้าไป
เขาไม่ได้อธิบายอะไรยืดยาวครับ แค่พาพ่อแม่ไปดูยอดขายในบัญชีธนาคาร
โห
พอพ่อแม่เห็นตัวเลขยอดขายที่พุ่งไปเดือนละเป็นล้านเหรียญก็เงียบไปเลย
แล้วก็ไม่เคยพูดเรื่องกลับไปเรียนหมออีกเลย
ใช่ครับ หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Dell Computer และสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็น CEO ที่อายุน้อยที่สุดที่พาบริษัทเข้าสู่ตลาดหุ้น Fortune 500
สุดยอดมาก
ซึ่งก็คือรายชื่อ 500 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานั่นเองครับ
เป็นเรื่องราวการเติบโตที่น่าทึ่งมาก แต่ชีวิตธุรกิจก็เหมือนกราฟหุ้นนะคะ มันไม่ได้มีแต่ขาขึ้นเสมอไป
แน่นอนครับ ทุกธุรกิจต้องมีช่วงวิกฤตสำหรับเดลวิกฤตครั้งใหญ่มาถึงในช่วงยุค 2010
อ๋อ ช่วงที่สมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตมาแรงมาก
ใช่เลยครับ คนเริ่มรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อคอมพิวเตอร์ PC เครื่องใหญ่ ๆ อีกต่อไป หุ้นของเดลก็เลยตกฮวบอย่างน่าใจหาย
ๆ และเมื่อบริษัทอยู่ในตลาดหุ้นก็ย่อมหนีไม่พ้นแรงกดดันจากนักลงทุนที่มักจะมองอะไรในระยะสั้น
ใช่ครับ นักลงทุนใน Wall Street เริ่มกดดันไมเคิลเดลอย่างหนักเลยว่าทำไมกำไรลดลงทำไมไม่หันไปผลิตสมาร์ทโฟน
ๆ ซึ่งแรงกดดันเหล่านี้เน้นไปที่ผลกำไรระยะสั้นรายไตรมาสเป็นหลัก
ถูกต้องครับ
และนี่คือจุดที่นำไปสู่การตัดสินใจที่ดิฉันคิดว่าบ้าบิน และสวนกระแสที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ธุรกิจเลยค่ะ
การตัดสินใจอะไรครับ
ในปี 2013 ไมเคิล เดลตัดสินใจทำในสิ่งที่เรียกว่า Take Private หรือการซื้อบริษัทตัวเองคืนจากตลาดหุ้น
ซื้อคืนจากตลาดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ด้วยมูลค่ามหาศาลถึง 24 พันล้านเหรียญ
ฟังดูเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงสุดๆเลยนะครับทำไมเขาถึงต้องทำขนาดนั้น
เหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้ลึกซึ้งมากค่ะ เขาให้เหตุผลว่าเขาเบื่อที่ต้องมานั่งตอบคำถามนักลงทุนที่สนใจแต่ผลกำไรระยะสั้น
อืม
เขามองว่าการจะพลิกฟื้นบริษัทได้นั้น ต้องการการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นเหมือนการผ่าตัดใหญ่ที่ต้องใช้เวลา
และที่สำคัญคือต้องมีอิสระในการตัดสินใจ
ใช่ค่ะ โดยไม่ต้องกังวลกับแรงกดดันเรื่องราคาหุ้นที่ผันผวนรายวันหรือรายไตรมาส
เหมือนกับว่าเขาต้องการพาทีมงานเข้าไปอยู่ในห้องผ่าตัด แล้วปิดประตูไม่ให้ใครภายนอกเข้ามารบกวน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นการเดิมพันที่สูงมาก แต่เขายอมเสี่ยงเพื่อวิสัยทัศน์ระยะยาวของบริษัท
แล้วหลังจากที่นำบริษัทออกจากตลาดหุ้นไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อครับเขาหายไปไหน
เขาเงียบไปพักใหญ่เลยค่ะ เหมือนกำลังซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่
เขาก็กลับมาพร้อมกับข่าวที่ช็อกคนทั้งโลก คือการประกาศเข้าซื้อกิจการของบริษัท EMC ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านการเก็บข้อมูล หรือ Data Storage
โอ้โห ดีลนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะคะ EMC เองก็เป็นบริษัทที่ใหญ่มาก
ไม่ใช่เลยครับ ดีลนี้มีมูลค่าสูงถึง 67,000 ล้านดอลลาร์
67,000 ล้าน
ใช่ครับ ซึ่งถูกบันทึกว่าเป็นดีลการซื้อกิจการในแวดวงไอทีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ณเวลานั้นเลย
ตอนนั้นหลายคนวิจารณ์ว่าเขาบ้าไปแล้วที่ไปกู้เงินมหาศาลขนาดนั้น เพื่อซื้อบริษัทที่ใหญ่กว่าตัวเอง
มันเสี่ยงที่จะทำให้บริษัทหนี้ท่วมหัวและล้มละลายได้เลย
ใช่ค่ะ แต่ไมเคิล เดลมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น วิสัยทัศน์ของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่กล่องคอมพิวเตอร์อีกต่อไปแล้ว เขามองขาดว่าอนาคตของโลกเทคโนโลยีหลังจากยุค PC และสมาร์ทโฟน ก็คือยุคของคลาวด์และ Big Data
อ๋อ
ซึ่งหัวใจของเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์อีกต่อไป แต่คือข้อมูลและการจัดเก็บข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย
ว่าการซื้อ EMC ไม่ใช่แค่การซื้อบริษัท แต่เป็นการเปลี่ยนสถานะของเดลไปเลยอย่างสิ้นเชิง
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนสถานะของเดลจากคนขายคอมพิวเตอร์ ไปสู่การเป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานทางอินเทอร์เน็ตของโลก
เป็นผู้ดูแลระบบหลังบ้าน ให้กับธุรกิจและองค์กรขนาดใหญ่ทั่วโลก
ใช่ค่ะ และในที่สุดเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคิดถูก
เขาสามารถนำบริษัทกลับเข้าสู่ตลาดหุ้นได้อีกครั้งในปี 2018 ในเวอร์ชันที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้สำเร็จ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ เราพอจะถอดรหัสวิธีคิดที่ทำให้ไมเคิลเดลประสบความสำเร็จมาได้ในทุกยุคสมัยได้ไหมครับ ว่าแก่นของมันคืออะไร
ได้แน่นอนค่ะ ถ้าให้สรุปเป็นหลักการคิดสำคัญสำคัญ ดิฉันคิดว่ามีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ที่เป็นแกนของเขาเลย ข้อแรกคือสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ นั่นคือ cut out the middleman หรือกำจัดคนกลาง
ซึ่งก็คือหัวใจของ The Direct Model นั่นเอง
ใช่ค่ะ แต่มันลึกซึ้งกว่าแค่การทำให้ต้นทุนถูกลงนะ
อืม
การตัดคนกลางและพูดคุยกับลูกค้าโดยตรง มันทำให้บริษัทได้ข้อมูล ได้feedback รู้ปัญหาของลูกค้าได้เร็วกว่าและตรงกว่าคู่แข่ง
ซึ่งก็ยังเป็นหลักการที่ใช้ได้ดีมาก ๆ ในยุคนี้เลยนะครับ แล้วข้อที่2ล่ะครับ
ข้อที่ 2 มาจากชื่อหนังสือของเขาเลยค่ะ คือ Play Nice but Win หรือเล่นตามกติกาแต่ต้องชนะ
อ๋อ
สิ่งนี้สะท้อนบุคลิกของเขาได้ดี เขาเป็นคนสุภาพ ไม่ได้โผงผางหรือก้าวร้าวเหมือนผู้นำสายเทคบางคน แต่ในเกมธุรกิจเขาเป็นคนที่มีความอดทนสูง และกัดไม่ปล่อย
เหมือนในกรณีดีล EMC ใช่ไหมครับ ที่ต้องเจอปัญหาและอุปสรรคมากมาย แต่เขาก็ค่อยๆ ใช้ความอดทนเจรจาไปทีละเปลาะ
ใช่เลยค่ะ จนปิดดีลที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี้ลงได้สำเร็จ เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสียงดังเพื่อที่จะเป็นผู้ชนะ แต่คุณต้องฉลาด อดทน
และมีกลยุทธ์ที่ดีพอ
ถูกต้องค่ะ และหลักการข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ eat or be eaten
กินหรือถูกกิน
ใช่ค่ะ
อันนี้ชัดเจนมากในเรื่องการปรับตัวของเขาเลยนะครับ ตั้งแต่ PC มาจนถึงโครงสร้างพื้นฐาน
ชัดเจนที่สุดค่ะ ไมเคิล เดลไม่เคยยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ เขาเคยบอกว่าถ้าผมยังมัวแต่ขายแค่ PC ป่านนี้บริษัทคงเจ๊งไปนานแล้ว
ครับ
เมื่อเขามองเห็นเทรนด์ใหม่ของโลกอย่างคลาวด์และ Big Data กำลังจะมา เขาก็ไม่ลังเลที่จะเดิมพันครั้งใหญ่ เพื่อเปลี่ยนตัวเองจากคนขายกล่องเหล็ก ไปเป็นคนขายบริการและโครงสร้างพื้นฐาน
สิ่งที่น่าสนใจคือ หลักการทั้ง 3 ข้อนี้มันทำงานเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ลองดูนะคะ การตัดคนกลาง ข้อ 1 ทำให้เขาได้ข้อมูลเชิงลึกจากลูกค้าโดยตรง ข้อมูลนั้นเองที่ทำให้เขามองเห็นเทรนด์และรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องปรับตัวเพื่อที่จะกินหรือถูกกิน ข้อ 3
และวิธีการที่จะทำให้การปรับตัวครั้งใหญ่นั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ ก็คือการใช้ความอดทน และกลยุทธ์แบบ
เล่นตามกติกาแต่ต้องชนะ ข้อ 2 นั่นเองค่ะ มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันและกันทำให้เขารอดและเติบโตได้ในทุกยุค
ถ้าให้สรุปบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดของไมเคิล เดล ผมคิดว่ามันคือ อย่ากลัวที่จะรื้อระบบเดิมทิ้ง ถ้าเห็นวิธีที่ดีกว่า
ใช่เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ที่ฉีกกฎการหาลูกค้าแบบเดิมๆ หรือตอนที่เขาเป็น CEO ที่กล้ารื้อโครงสร้างบริษัทครั้งประวัติศาสตร์
ดิฉันเห็นด้วยค่ะ เรื่องราวของเขาแสดงให้เห็นว่าการเป็นผู้ประกอบการไม่ใช่แค่การเริ่มต้นธุรกิจ
แต่มันคือกระบวนการแก้ปัญหาที่ต้องทำอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ และหัวใจของการอยู่รอดในระยะยาวก็คือการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ไม่ยึดติดกับความสำเร็จเก่าๆ
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากครับ ก็อยากจะชวนผู้ฟังลองกลับไปมองธุรกิจหรือการทำงานของตัวเองดูนะครับว่า มีจุดไหนที่เราสามารถตัดคนกลาง เพื่อเข้าถึงลูกค้าหรือแก่นของปัญหาได้ดีขึ้นบ้าง
อืม
หรือมีจุดไหนที่เราต้องรีบปรับตัวก่อนที่จะถูกคลื่นลูกใหม่ซัดหายไป
และสุดท้ายนี้มีคำถามที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อ
เชิญเลยครับ
นวัตกรรมแรกของ Dell คือการเปลี่ยน supply chain ของฮาร์ดแวร์ นวัตกรรมครั้งที่ 2 ของเขา คือการเปลี่ยนจากการขายฮาร์ดแวร์ไปสู่การให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
คำถามที่น่าขบคิดก็คือ ในธุรกิจหรือในสายอาชีพของเราเองตอนนี้ อะไรคือฮาร์ดแวร์ที่เรายึดติดอยู่ และมันกำลังจะหมดความสำคัญลง และอะไรคือโครงสร้างพื้นฐานที่จะเข้ามาแทนที่สิ่งนั้น